กองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์น้องใหม่จากบลจ.ไทยพาณิชย์นะครับซึ่งเราก็มีความภูมิใจมากเพราะเราผนึกกำลังกับกลุ่มชาญอิสระ ซึ่งเป็นเจ้าของโครงการนี้นะครับจัดตั้งกองทุนนี้ขึ้นมา ขนาดของกองทุนเนี่ยมีมูลค่าสัก สองพัน ล้านบาทนะครับลงทุนในกรรมสิทธิ์ทรัพย์สินของโรงแรมศรีพันวาก็จะเป็นวิลล่าทั้งหมดกับ Service Residence ซึ่งก็มีทุกหลังเนี่ยมีสระว่ายน้ำของตัวเองนะครับจำนวน สี่สิบห้า หลังด้วยกัน บวกกับพื้นที่ส่วนกลางนะครับตึกล็อบบี้ Reception Area สระว่ายน้ำก็ผนึกกำลังกันมาออกเป็นเสนอขายเป็นกองทุนรวมนะครับการเสนอขายเนี่ยเริ่มไปแล้วจริงๆแล้วตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตัวโรงแรมเนี่ยผมพูดได้ว่าเป็นโรงแรมที่อาจจะมีค่าห้องพักที่แพงที่สุด แล้วก็เป็นโรงแรมที่ตั้งอยู่ใน location ที่เรียกว่าดีมากนะครับตั้งอยู่บนแหลมพันวาโรงแรมศรีพันวานี่ข้อน่าสนใจอย่างหนึ่งก็คือว่าฐานลูกค้ากลุ่มใหญ่เนี่ยเป็นคนไทย ซึ่งมีกำลังซื้อค่อนข้างสูง แล้วก็เรียกว่าสามารถมาเที่ยวได้ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นหน้าร้อนหน้าฝนหรืออะไรคนไทยก็สามารถเพราะมันเพราะด้วยความที่ว่าภูเก็ตเดินทางมาได้สะดวก แต่ทีนี้ทางผู้บริหารเองเขาก็มีแผนที่จะเจาะตลาดอื่นนะครับที่เป็นตลาดที่ยังใหญ่อยู่มหาศาลอย่างเช่นจีน
อืม
รัสเซียอะไรอย่างนี้ ทางนี้ก็เลยคิดว่ายังมีโอกาสในการเติบโตสูงครับด้วยกฎแล้วเนี่ยทางกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์เนี่ยไม่สามารถประกอบธุรกิจกิจการโรงแรมโดยตรงได้นะครับเวลากองซื้อทรัพย์สินขึ้นมาเนี่ยเราก็จะให้ผู้บริหารเนี่ยเช่ากลับไปนะครับกองก็ได้ลักษณะค่าตอบแทนเป็นรายได้ค่าเช่าแทนนะครับซึ่งโครงสร้างค่าเช่าของตัวนี้ค่อนข้างน่าสนใจ
ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะว่าตัวกองเนี่ยค่อนข้างจะไม่มีความเสี่ยง
อืม
นะครับโครงสร้างค่าเช่าก็คือสัญญาเช่าทั้งหมดจะมีอยู่ สิบห้า ปีด้วยกัน
ค่ะ
นะครับซึ่ง สิบห้า ปีนี้ก็จดสิทธิการเช่าไว้นะครับซึ่งก็ค่อนข้างปลอดภัยอยู่แล้ว ทีนี้ ห้า ปีแรกเนี่ยกองจะได้รับผลตอบแทนรับค่าเช่าเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านบาท
อืมค่ะ
นะครับซึ่ง หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านบาทนี้ก็ได้รับค้ำการค้ำประกันโดยบริษัทชาญอิสระ ซึ่งเป็นบริษัทที่จดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีหนังสือค้ำประกันจากธนาคารไทยพาณิชย์อยู่อีก แปดสิบ ล้านบาทต่อปีนะครับหลังจาก ห้า ปีแรกเสร็จปุ๊บเนี่ยค่าเช่า หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านบาทเนี่ยก็จะกระโดดขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะเป็น
ว้าวอืม
หนึ่งร้อยหกสิบหก ล้านบาท
ค่ะ
แล้วก็จะอยู่ หนึ่งร้อยหกสิบหก ล้านถึงปีที่แปดนะครับแล้วค่าเช่าเนี่ยก็จะโตขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกๆสาม ปี
อืม
นะครับถ้าเปรียบเทียบก็คือกองทุนนี้เหมือนกับนักลงทุนซื้อไปปุ๊บเนี่ยก็รู้เลยหลับตาก็รู้ได้เลยว่ายังจะมีเงินมาเท่าไหร่แน่แล้วก็เป็นเงินที่มีการค้ำประกันด้วยโดยเฉพาะในระยะเวลา
อืม
ห้า ปีแรก